เป็นหยังคือบ่ให้เด็กน้อยเฮ็ดให้เป็นหยัง
เฮาว่างเฮาว่างเฮ็ดก็บ่ถูกใจมันสิได้ให้เขา คันให้เด็กน้อยเขาเฮ็ดคันจ้างช่างก็สิได้เสียเงิน
อ้าย อ้าย
อืม
อ้าย เอาคนเอิ้นไปหยังคือบ่ปากบ่ขาน เกิดชาติหน้าสิปากกึกเด้ มาทาใหญ่แท้ จะเฮ็ดอีหยังนี่ ฮะ มีปากบ่ คนถามไปหยังคือบ่พูดนำคน
อืม
เจ้าเฮ็ดอีหยัง
เอาเจ้า <laughs> อึดแนวถามข่อยปานนั้นเนาะตาบ่มื่นตี ตาบ่มื่นตีเห็นกันเฮ็ดอยู่ก็ได้ก็สิมาถามอยู่
มื้นอยู่ เจ้าบ่ขิวแต่เจ้าคือเจ้าว่า
เจ้าต้องถามข่อยว่าจั่งซี้อ้ายเจ้าเป็นหยังคือทาสีว่าจั่งซี้เจ้าเห็นอยู่ข่อยทาสีอยู่แล้วนี่
เจ้าไปหยังคือบ่จ้างคนเฮ็ดของส่ำนี้เจ้าคือบ่จ้างคนเฮ็ดเจ้ามาสิขี้ถี่แท้ เงินบ่อึดบ่อยาก แพงไปเฮ็ดหยังเงินนั่นคือบ่จ้างมันขิวกระดอกกระเดี้ยเดี๋ยวเขาเจ้าก็สิว่าวินวิน รู้จักอยู่ดอกว่าทาสีนั่นความหมายของมันสิถามไปว่าเป็นหยังคือบ่จ้างคนเฮ็ดให้เป็นหยังคืออั่น ขี้ถี่แท้เงินแพงไว้เฮ็ดหยังตายแล้วเอาไปนำบ่ได้เด้ มันขิวกระดอกกระเดี้ย ข่อยนำหาเจ้า
มื้อใด
ข่อยมาเห็นง่อมๆอยู่นี่มื้อใดข่อยก็นำหาแต่เจ้าอยู่นี่ ตอนสิไปเฮ็ดอันอื่นอันไกล จัดไปมันโอ้ยคนนี่คันบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็บ่มีเนาะ แต่พ่อร่ำพ่อรวยรวยกระดอกกระเดี้ยเนาะ
เอาจั่งใด
แต่พ่อเป็นเศรษฐีเนาะ
เดี๋ยวจั่งใดจั่งสิว่าอ้ายรวย
รวยอันอะไรก็มีเรือนฟ้าเรือนบ้านเรือนเมียงเพิ่น
อ้าวมีหยังแหน่จั่งว่าจั่งซั้น
เรือนก็จักว่าจักหลัง
โอ้ยเว้าไปเนาะ
รถก็จักว่าจักคัน
อัน นี้เปลี่ยนเรื่องเว้าเลยเปลี่ยนเรื่องเว้าเลย
ข่อยบ่เปลี่ยนดอกคันเจ้าเฮ็ดอัน เป็นหยังคือบ่ให้เด็กน้อยเฮ็ดให้เป็นหยัง
เฮาว่างเฮาว่างเฮ็ดก็บ่ถูกใจมันสิได้ให้เขา คันให้เด็กน้อยเขาเฮ็ดคันจ้างช่างก็สิได้เสียเงิน
ส่ำนี้เขาบ่เอาพอพันดอก
โอ้ยพันก็เงินนี่ เฮ็ดได้อยู่นี่แหม
เอ้ยเฮ็ดแต่อันนี้แม่นเนาะ
คันเป็นไปได้อยากรับจ้างคนพู้นแหล้วเดี๋ยวนี้ จ้างบ่สิไปทาให้เรือนน่ะ
ผู้ใดสิมากล้าจ้างเจ้าอยู่นี่
<laughs> เป็นหยัง ข้อยสิไปทาให้ตัวเรือนคือสิไปทาคือสิเอาถาดมาทาสีไว้บ่
เจ้าซื้อมาหลายบ่สีนี่
อย่าเปลี่ยนเรื่องเอาบ่
อย่าเว้าเรื่องธาตุเรื่องโบสถ์นะ
เอาบ่ถาดสิซื้อมาทาสีไว้ท่า
เอาสิมาเฮ็ดบุญกฐินแจกข้าวให้เจ้าของซะก่อนล่ะ
<laughs> เอาสีไหนเอามีอยู่ดิ มีอีหลีอยู่ทางกาฬสินธุ์เขาเจ้าแจกข้าวหาเจ้าของแหมแจกล่วงแจกล่วงหน้าแหม
นี่ มี ตะกี้พ่อใหญ่เสาแล้วก็แจกข้าวให้เจ้าของนั่นล่ะ
เลาย้านย้านลูกหลานบ่แจก
เราอันบ่มีลูกบ่มีหลานเลยไปเอาลูกผู้อื่นมาเลี้ยงเลี้ยงแล้วแล้วย้านเขาบ่เลี้ยงเจ้าของต่อเจ้าของเฒ่าแล้ว
ฮ้วย
ก็เลยเฮ็ดบุญกฐินแจกข้าวให้เจ้าของ
<laughs> บ่แม่นข้อยสิเฮ็ดจั่งซั้นติยาย
ก็จังว่าคันเจ้าเฮ็ดได้เจ้าก็ดี
อืม
ปีนี้เฮ็ดซะกฐินแจกข้าวให้เจ้าของ
โอ๊ยอย่าฟ้าวว่าเพิ่นว่าบ่ให้เว้าไว้เดะอันแนวหมู่นี้
นี่ล่ะมันอายุยืนนั่นเอาไปอาม่าลูกพุ่มพุ่มมันมาขอมาเลี้ยงนั่นตายนี่จากเพิ่นหมด
ติ โอ้ยบัดพ่อใหญ่เสายังยังอยู่
พ่อใหญ่เสายังยังอยู่เมาเหล้าปานยัง
<laughs>
กินเหล้า
ปานหยังล่ะ
ปานหมานั่นแหล้ว
อ้าวมันจั่งซี้ล่ะมันบ่มีเวียกแหมเบิ่งอ้ายบ่มีเวียกอ้ายนอนอยู่ซื่ออ้ายก็ปวดหัว
อัน บ่มีเวียกเจ้าก็จะทาหนาคักหลายทาบางๆก็ได้
เอ้า
สีเจ้าซื้อมาหลายบ่เนี่ย
ฮะ
เจ้าซื้อมาหลายบ่สีนี่
ก็ซื้อมาส่ำสิทานี่แหล้ว
เป็นแต่เหลือบ่ หน้าต่างเรือนข่อยก็สีนี่ล่ะข่อยสิมันหังลอกออกหมดแล้วข่อยสิคันมันเป็นแต่เหลือข่อยก็สิขอเจ้า ข่อยเว้าอยู่นี่คันให้ข่อยทาให้มันสิเหลือหลายอยู่คันเจ้าทาเองมันสิเหลือน้อยข่อยสิเอาซุมันเหลือแหมข่อยสิไปทาเรือนข่อยแหม
ข้อยว่าแล้ว เว้าแง่หม้องหันแทงหม้องนี้ ที่แท้มันอยากได้ของเฮานิสัยเจ้านี่เนาะ
ก็นิสัยข่อยมันบ่แม่นแต่นิสัยเดะมันเป็นสันดานของข่อย เจ้าตอบข่อยดีๆเจ้าซื้อมาหลายบ่สีซุมนี่คันมันเหลือข่อยสิเอาให้บ่ทันให้ข่อยทาอ้ายซะอ้ายข่อยสิทาบางๆมันเหลือหลายเท่าใดข่อยก็สิดี
โอ้เป็นตาซังเนาะพ่อใหญ่นี่แหมเจ้าเป็นหยังมันมาเห็นแก่ได้คักแท้คอลอยแคแลเนาะอันใดก็สิโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ้าอย่า
คันบ่เห็นแก่ได้ข่อยเฒ่าส่ำนี้ข่อยอยู่บ้านล่ะเด้ข่อยบ่ได้มาลำบากลำบนปานนี้เด้
เจ้าอย่าไปเว้าทางอื่นเด้อ เจ้าอย่าไปเว้าให้ผู้อื่นได้ยินเด้อเขาสินายเจ้าเด้ แล้วเบิ่งสีเฮาทาอยู่บ่ทันแล้วอยู่อ่านอยากอันเอาว่าให้เฮาทาเหลียพะนะ
เอาข่อยก็เว้าความซื่อเนาะเมื่อเจ้าอยากให้คนตั๋วเจ้าติข่อยเว้าความซื่อเด้อ้าย มันเหลือบ่บ่ซั้นเจ้าก็เซาทาซะอันกระปุกนี่เอาไว้ให้ข่อยจะไปซื้อสีอื่นมาทาก็ได้
โอ้ยเจ้ามันเป็นตาซังคักแท้ ให้ข้อยซังเจ้าซะ
เอาจะสิมาซังข่อยเฮ็ดหยัง <laughs> ข่อยบ่ได้ซังเจ้าแหมคันเจ้าให้ข่อยนี่ข่อยแฮ่งสิฮักเจ้าหลายเด้โอ้ยบุกลงหลายแล้ว โอ้ยอ้ายมันสิหมดก่อนล่ะ
เอาบ่
เอาปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
มามาข้อยสิทาปากให้
บ่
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 โอ้ หนี
บ่หนี
หนีมากวนคนมื้อนี้
บ่หนีล่ะ
อากาศทั้งร้อนเด้มื้อนี้แดดออกเด้ข่อยสูนเร็วคือหยังเด้
ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนห้องแอร์ก็คักเจ้าคือบ่เปิดแอร์นี่เจ้าแพงไหมแหงแอร์
เอาเจ้ามายากหยังนำข่อยล่ะนี่
ข่อยอยากได้สีส้มนี่แหมข่อยวนเวียนนะถามไปถามหลานเจ้านาดสีเป็นตะเหลือบ่บ่ นิสัยเดียวกันเลยข่อยเห็นตั้งเป็นปิดเป็นปิดอยู่กันนาสิว่าเหลืออยู่ซั่น นาสิยกขึ้นใส่รถให้ก็ขับรถไปส่งข่อยอยู่บ้านข่อยสิไปไว้ท่าทางนี้
อืมเดี๋ยวสิไปท่าให้ดอก ท่าให้ฮอดธาตุพุ่นล่ะ
อย่าเว้าเรื่องทาส เจ้าดิ โอ้ยโอ้ยอาย
อิหยัง
ข่อยบ่ได้เว้าเล่นหยอกเจ้าเด้นี่ข่อยเว้าอีหลีเจ้าท่าซา
เอ อ เออเออเออคันมันหมดเดี๋ยวสิซื้อให้ใหม่
อย่าเว้าเรื่องซื้อให้ข่อยเถอะแต่แต่ จ้างคนซ้ำนี่เจ้าก็บ่จ้างตัวเจ้าสิมาซื้อให้ข่อยเจ้าก็สิบ่ไข่ป่วยปีไปหมด
เห็นบ่นี่อ้ายทาแล้วล่ะงามไปบัดนี้
เห็น ก็ยืนเบิ่งตั้งแต่โดนๆพุ่น
งามมันมันบ่คือกัน
ข่อยว่ามันงามข่อยเลยว่าสีสิเหลือบ่นอซั่นเด้ข่อยว่า
สีอัน ประตูบ้านเรือนเฮามันเรือนเก่าเนาะเฮ็ดย้ายไปย้ายมาประตูกับประตูเก่าก็เลยมาทาใหม่ซื่อ
โอ้ยสีเป็นตาดีให้ อันอ้ายซื้อให้อีหลาจักปุก
เออเออ ซื้อจักป๋องเดียว
เอาไปผสมน้ำเอาได้หลายก็ได้ อีหลาไปผสม ปุกเดียว ให้มันทั่วไปเลยเนี่ย
เจ้า เจ้าก็เว้าไปเนาะ มัน มันสิไปผสม
ผสมหยัง
มันบ่ มันบ่แม่นแนวว่าซื้อหน่อย ซื้อหน่อยผสม ผสมน้ำแล้วมันสิได้หลายเด้
เอาผ ผสมหยังซั่นน่ะ
มันก็มีส่วนมันอยู่ ผสมน้ำนั่นล่ะแต่ว่ามันก็มีส่วนมันอยู่มันบ่แม่นว่าสิผสม นั่น
เอาเว้าอยู่ในยามข้อยก็สิได้ซื้อส่วนผสมอีกซั่นติบาดนี้
<laughs> ที่เนินแล้วกันสีน้ำมันน่ะ
เอาเจ้าก็สิบ่ซื้อ โอ้ย ว่าสิไปผสมน้ำทาสีเรือนข้อยอยู่แม่อ้าย
เพิ่นอยากหัวเจ้าเจ้ามาเว้าเว้าตลกซื่อๆคือเว้าอีหลีเดี๋ยวนี้
ข้อยเว้าอีหลีเด้
อีหลีเนี่ย
อีหลีเจ้าปิดข้อยอยากให้เจ้าปิดคันเจ้าปิดนี่ข้อยสิดีใจบักใหญ่เลยปิดกระปุกนี่ไว้ข้อยสิหิ้วไปไว้ห้องข้อยเลยว่าซั่นเถาะ
<laughs> ข่อยมาเงินเจ้าแท้ ข่อยเงินเจ้าแท้ อย่าเมียง่ายเด้อบัดนี้
ข้อยบ่เมือข้อยบ่ได้
คันเออพุ่นละ อยู่ให้มันหาเงินได้หลายๆก่อนจังสิให้เมื่อผัน เที่ยวเมื่อตะบ้านคิดฮอดแต่เมีย
สิบ่เมือสิบ่เมือง่าย
อืม
โอ้ยหมดซะเนาะสีกระปุกนี่ พ่อพ่อพ่อเจ้าอย่าเป็นอันบ้ามักย่องถ้าไปหนาปานนั้นมันสิบ่แห้งง่าย
งามแล้วบัดนี้เห็นบ่
มันงามหรอมันจังว่าข่อยอยากได้นี่แหล้ว <laughs> คันขี้ไล่กระด้างกระด้างข่อยบ่เอาเด้
เบิ่ง
โอ้ยอย่ายืนมาใกล้ดังหลาย ถือกินสมปะน้อยวะ
แม่นอยู่บ่ทันได้อาบน้ำ
เต้
คิดว่าสิบ่อาบเด้อมื้อนี้มัน
ปกติว่าอาบเพื่อการอีหลาติว่าอาบน้ำเรื่องมือนี่เพราะว่ามื้อวานอีหลากับว่าอาบมือหนึงแล้ว
เปียก
สองมื้อแรกเนี่ยมันเป็นสามมื้อสิสามมื้อมื้ออื่นมื้อสิอาบ
เอาเฮ็ดคลิปพร้อมติเดี๋ยวนี้
คลิปอีหยังอีก
เจ้าเฮ็ดคลิปติ คือเอากล้องมาถ่ายเอาข่อยข่อยบ่ทันได้อาบน้ำอยู่
<laughs> ผู้ใด
โอ้ย
โอ้ย ความเหม็นออกกล้องหมดแล้ว
ก้มเหม็นออกกล้องหมดแล้วเอาละเอาละเอาละสวัสดีตัวสั่น สวัสดีครับ
<laughs> ก็ดีจ้า บ่ทันได้ดอกสีก็ได้ เดี๋ยวไปผสมน้ำเอาก็คือสิบ่ได้ดอกคือจ้ามันแห้งค่ากับปุกคือนี่ดอกมันแห้งค่าปุกมันแห้งโลดสิไปฮอดบ้านสิไปใส่ปันน้ำเอาดอก